ขยับมาใกล้ๆ ให้มันเห็น โอเคครับ นี่ครับ สูตรปุ๋ยของผมที่ใส่เนาะครับเนาะ เป็นปุ๋ยเกตแนนซี่ครับ สูตร 30 10 10 นะครับ จำนวน 2 ช้อนแกงนะครับ แล้วก็มียูเรียครับ มียูเรีย 46 00 หนึ่งถ้วยตรงนี้นะครับ หนึ่งถ้วยตรงนี้ แล้วก็จะมีน้ำหมัก โอเคครับ ดูครับ มาใกล้ๆ เลย ตากล้อง มาดูกรรมวิธี เราจะใส่ปุ๋ยยูเรียลงไปนะครับ ใส่ปุ๋ยยูเรียลงไป แล้วก็ผสมด้วย 30 10 10 จำนวน 2 ช้อนแกง ครับ เป้นี่ 16 ลิตรนะครับ 2 ช้อนแกง แล้วก็จะใส่น้ำหมัก เทลงไปเลย กะประมาณเอาครับ รดมา รดมา อย่าถอยไป จากนั้นก็ใส่น้ำลงไป เพื่อละลายปุ๋ยนะครับ ใส่น้ำเพื่อจะละลายปุ๋ย มาดูวิธีการเอาน้ำของเรานะครับ นี่เป็นคลองชลประทานนะครับ มันก็ให้ตักเอานี่ละ เอาน้ำนี่ละ ใส่น้ำในคลอง ใส่บัวรด ใส่บัวไหมล่ะ แล้วก็จะเอาไปเทใส่ โอ้ ใส่ถังฉีดของเรา ใส่ไปเลย ปุ๋ยก็ละลายเร็วนะครับ ปุ๋ยยูเรีย ลูกน้ำแป๊บเดียวละลายเลยนะครับ น่าจะเต็มแล้ว ใส่ฝั่งนี้ก็ได้ นี่ก็คนนิดนึงครับ ละลายคน ไปฉีดกันครับ ไปฉีดนำกันพี่น้อง ฉีดปุ๋ยนำกันครับ ตอนแลงๆ ไป ลุยกันโลด Let's go มา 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 ตากล้อง มาเลยตากล้อง นะครับ ไปต่อ ตัวนี้มันอายุประมาณเดือนครึ่งครับ ไป ลุยครับ โอเคครับ เดี๋ยวจะฉีดให้มันแล้วนะครับเนาะ ต่อไป โอเคครับ สำหรับมื้อนี้ก็สวัส